ายที่ไหน ไม่รู้ หาไม่เจอ 안녕 สวัสดีค่ะ ฮันนี่บีค่ะ วันนี้ฮันนี่บีจะสอนว่าคำศัพท์น่าสนใจนะคะ อย่างเช่น โทรศัพท์หาย ลืมรหัสโทรศัพท์ ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ในภาษาเกาหลีใช้คำศัพท์ออกเสียงคล้ายๆกัน 잃어버렸어 หาย 잊어버렸어 ลืม สับสนนิดนึง แล้ววันนี้ฮันนี่บีจะสอนให้ชัดเจนนะคะ หาย แล้วใช้คำกริยา 잃어버리다 เวลาใช้ในประโยค 잃어버렸어요 잃어버렸어요 ยกตัวอย่างเช่น 핸드폰을 잃어버렸어요. 핸드폰 คือโทรศัพท์ 을 คือคำช่วยชี้เป็นกรรม 잃어버렸어요 แปลว่าฉันทำโทรศัพท์หาย หรือ 어제 열쇠를 잃어버렸어요. แปลว่าเมื่อวานฉันทำกุญแจหาย 어제 คือเมื่อวานนี้ 열쇠를 열쇠 คือกุญแจนะคะ 를คำชี้เป็นกรรม 잃어버렸어요. เพื่อนจะถามว่า 어디서 잃어버렸어? หายที่ไหน ถ้าเป็นคำถาม 어디서 잃어버렸어? ถ้าเป็นรูปสุภาพ 어디서 잃어버렸어요? ไม่รู้ หาไม่เจอ คำว่าหา แล้วใช้คำกริยา 찾아보다 แปลว่าลองหา 찾아봤는데 안 보여. 보여 มาจากคำกริยา 보이다 คือเห็นได้ 안 보여 ไม่เห็นเลย ไม่เจอนั่นเองค่ะ 찾아봤는데 안 보여 หรือมีคำหนึ่ง 찾아봤는데 못 찾겠어. คำว่า 못 คือไม่ได้ 찾겠어 คืออ่าหาไม่เป็น หาไม่เจอ 안 보여 ไม่เห็น 못 찾겠어 หาไม่ได้แล้ว ใช้บ่อยทั้งสอง ถ้าสมมติว่าเจอแล้ว 핸드폰 찾았어. 핸드폰 찾았어요. จริงเหรอ 어디서 찾았어? 의자 밑에서 찾았어. 의자 คือเก้าอี้ 밑 คือใต้หรือล่างนะคะ เจอที่ใต้เก้าอี้ มาดูต่อไป ลืม แล้วใช้คำกริยา 잊어버리다 ฟังดีๆนะคะ คำว่าหาย 잃어버렸어 ออกเสียงเป็นรอเรือ เราไม่ออกเสียงรอเรือแต่ 잃어 잃어 ไม่ใช่ ทำไม 잃어버렸어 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 ลืม 잊어버렸어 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 ออกเสียงเป็นจอจานนะคะ 핸드폰 비밀번호를 잊어버렸어요. ฉันลืมรหัสโทรศัพท์ 비밀번호 คือรหัสผ่านนะคะ 핸드폰 비밀번호를 잊어버렸어요. เมื่อวานเป็นวันเกิดของแฟน แต่ผมลืมครับ 어제 여자친구 생일이었는데 잊어버렸어요. เมื่อวาน 어제 여자친구 คือแฟนเนาะ 생일 วันเกิด 이었는데 ถ้าลงท้ายคำว่า 는데 ก็คือเราอธิบายสถานการณ์ใช่ไหมคะ ในกรณีนี้ก็แปลว่าแต่นะคะ แต่ลืม 잊어버렸어요. 어제 여자친구 생일이었는데 잊어버렸어요. ทำยังไงดี ต้องไปซื้อของขวัญสวยๆนะคะ ถ้าอยากจะพูดว่าจำไม่ได้ 기억이 안 나요. 기억이 안 나요. ถ้าจำได้ 기억나요. โอเค ถ้ามีใครขี้ลืม น่าจะมีประโยชน์มากๆนะคะ เพราะนี่บีก็พูดบ่อยมาก เรื่องวันนี้จบแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย